การลาออกจากราชการของพลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริทั้งที่เพิ่งจะได้รับตำแหน่งใหม่และได้เลื่อนยศไม่นานในขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งทีมโฆษกขึ้นมาใหม่เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่กำลังคลี่คลายคดีหมิ่นสถาบันเมื่อเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับอาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข้อสงสัยเกิดขึ้นกับอดีตโฆษกตำรวจนายนี้
ขอบคุณมากครับ
แม้จะมาปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่กระแสที่นายสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือหมอหยอง นายจิรวงศ์วัฒนเทวาสิน และพันตำรวจตรีปากมวารุณประภา ผู้ต้องหาในคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงถูกควบคุมตัว การขอไม่ให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริ ทั้งที่ขณะนั้นยังเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ดูจะผิดปกติ จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจเพราะมีความสนิทสนมกับผู้ต้องหาคดีนี้หรือไม่ จากนั้นพลตำรวจเอกประวุฒิได้ยื่นหนังสือลาพักผ่อนไปต่างประเทศ ระหว่างวันที่ 25 ตุลาคม ถึง 1 พฤศจิกายน ระหว่างลาพักผ่อน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงนามคำสั่งแต่งตั้งพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา ที่ปรึกษาสัญญาบัตร 10 เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนใหม่ พร้อมยืนยันว่าเป็นการเปลี่ยนตามวงรอบ แต่ยังให้พลตำรวจเอกประวุฒิดูแลงานด้านจราจรเช่นเดิม ขณะวันที่มีการแถลงข่าวคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงอย่างเป็นทางการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังยืนยันว่าพลตำรวจเอกประวุฒิไม่ได้ยื่นใบลาออกจากราชการ และยังไม่มีรายชื่อเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาในคดี
ท่านคะจากการที่มีข่าวว่าพลตำรวจเอกประวุฒิ ถาวรศิริ มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้และขณะนี้ลาออกจากราชการแล้วจริงไหมคะ
ขณะนี้ยังอยู่ในราชการอยู่นะครับ ครับผมยังไม่ได้รับใบลาใดๆทั้งสิ้นนะครับ
กระแสข่าวการยื่นใบลาออกจากราชการของพลตำรวจเอกประวุฒิกลับมีมาเป็นระยะ แต่พลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัย รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยังยืนยันว่าพลตำรวจเอกประวุฒิยังไม่ยื่นใบลาออกจากราชการ เมื่อครบกำหนดที่จะต้องมาปฏิบัติราชการตามปกติ ที่ห้องทำงานกลับไม่พบพลตำรวจเอกประวุฒิมาทำงาน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยในการแถลงข่าวประจำสัปดาห์ว่าพลตำรวจเอกประวุฒิโทรศัพท์ติดต่อมาว่ากลับมาที่ประเทศไทยแล้ว แต่ยังไม่ได้ยื่นใบลาออกจากราชการ
ตั้งใจจะมาตอบจริงๆเรื่องนี้นะครับ ผมรู้อยู่แล้วท่านต้องถาม นะครับ ก็จะตอบเท่าที่ตอบได้นะครับสำหรับท่านประวุฒิเนี่ยจริงๆแล้วท่านลาออกตั้งแต่วันที่ 29แล้ว
ในที่สุดวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยอมรับว่า
นะครับ
พลตำรวจเอกประวุฒิยื่นหนังสือลาออกจากราชการแล้วเมื่อวันที่
แต่ผ่านทางทะเบียนพล ที่ผมพูดวันนั้น
29 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าเป็นความตั้งใจของพลตำรวจเอกประวุฒิที่จะลาออกจากราชการก่อนเกษียณอายุราชการ ซึ่งหลังจากนี้จะต้องนำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูล
วันนั้นผมได้ถามผู้การทะเบียนพลแล้วนะครับ ก็ยืนยันว่าท่านประวุฒิเนี่ยลาออกแน่นะครับตั้งแต่วันที่ 29หรือวันที่ 1เนี่ยผมจำไม่ได้นะเพราะวันผมเซ็นแฟ้ม 30 แฟ้มนะครับ ยื่น ผมไม่แน่ใจนะแต่ไปยื่นที่ทะเบียนพลนะครับ คือปกติเนี่ยทะเบียนพลจะเป็นคล้ายเจ้าที่ธุรการประมวลเรื่องมาตามลำดับชั้นแค่นั้นเองครับ
การลาออกของพลตำรวจเอกประวุฒิทำให้ตำแหน่งที่ปรึกษาสัญญาบัตร10ที่ดูแลงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่กตร.เปิดตำแหน่งนี้เป็นพิเศษให้พลตำรวจเอกประวุฒิเพื่อเลื่อนยศให้ขึ้นเป็นพลตำรวจเอก ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพลตำรวจเอกประวุฒิต้องการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดในยศพลตำรวจโททีมข่าว ThaiPBS รายงาน